มันเป็นครั้งแรกที่ผมมีความสุขหลังจากที่ผมล้ม จะสีอะไรจะรุ่นอะไรก็ขอให้เป็นรถโรงงาน ตอนนี้เราคือสามคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการโมโตจีพี ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมสวัสดีครับอยู่กับผม เก้าสิบสี่ Gaming มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับมันเป็นครั้งแรกครับที่ผมมีความสุขหลังจากที่ผมล้มฟาบิโอ กวาตาราโรครับออกมายอมรับว่าเขาไม่เคยมีความสุขขนาดนี้หลังจากการล้มที่ตัวเขาเองรู้สึกว่ายามาฮ่าครับมีความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่เลอมังซึ่งในรอบการแข่งขัน full race ครับกวาตาราโรสามารถแข่งขันและอยู่ในอันดับที่หกด้วยความเร็วและเวลาต่อรอบที่ดีมากๆอีกหนึ่งคันซึ่งนับเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้เลยล่ะครับ โดยกวาตาราโรครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมรู้สึกมีความสุขขนาดนี้ถึงแม้ว่าผมจะล้มเป็นเพราะนี่เป็นครั้งแรกในปีนี้ที่เราอยู่ในอันดับที่หกแบบจริงๆและผมสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ผมเห็นนักแข่งที่เก่งๆอยู่ตรงหน้าผมครับและผมคิดว่าผมมีแรงกระตุ้นมากเกินไปสำหรับความเร็วที่มีน่าเสียดายมากครับที่ผมล้มผมค่อนข้างพอใจกับการแข่งขันในตอนนั้นครับและรู้สึกเสียดายกับความผิดพลาดที่ผมทำในช่วงท้ายแต่ผมยังคิดว่าเราสามารถมีความสุขกับการแข่งขันครั้งนี้ได้เมื่อเห็นแฟนๆที่เขาคอยสนับสนุนผมอยู่เสมอเราต้องทุ่มเทกับทุกสิ่งที่เรามีครับทางด้านผู้อำนวยการทีมอย่างมัสซิโมเมเรเกลลี่ครับก็ได้พูดถึงผลงานครั้งนี้ของกวาตาราโร่ด้วยครับว่าเรารู้สึกผิดหวังมากกับกวาตาราโร่เรารู้ว่าเขาต้องการผลงานที่ดีจริงๆในการแข่งขัน home race ที่บ้านของเขาและต่อหน้าแฟนๆที่ให้การสนับสนุนอย่างเหลือเชื่อมันน่าเสียดายมากครับที่การแข่งขันของเขาจบลงเช่นนี้แต่เราทุกคนก็ยืนยันถึงการทำงานหนักความมุ่งมั่นและความพยายามของตัวเขาเองเช้านี้เราทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับรถแข่งของเราครับซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถทำงานได้ดีทีเดียวเขาสามารถทำได้ใกล้เคียงกับนักแข่งหัวแถวมากๆดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่ดีก่อนช่วงสามสัปดาห์ข้างหน้าที่มันจะวุ่นวายมากกว่านี้ก็เป็นคำพูดจากกวาตาราโรและเมเรเกลลี่ครับที่ได้บอกถึงการพัฒนาของตัวรถแข่ง วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ของพวกเขาที่สนามเลอมังสามารถยกระดับผลงานขึ้นมาได้ดีเลยถึงแม้ว่ากวาตาราโรจะพลาดล้มก็ตามพอเจ้าแฟบออกมาพูดแบบนี้ครับแฟนๆยามาฮ่าล่ะครับคิดว่าที่มูเจโลรถยามาฮ่าจะสู้เหล่าบรรดารถยุโรปได้ไหมคอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับ จะสีอะไรจะรุ่นอะไรก็ขอให้เป็นรถโรงงาน มาร์ค มาร์เกซครับได้พูดถึงอนาคตของเขาในปีหน้า โดยเขายินดีที่จะออกจาก ducati ในปีหน้า หากมีทีมโรงงานอื่นๆ สามารถที่จะมอบรถแข่งสเปคโรงงานให้กับเขาได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ ducati เท่านั้นครับที่เขาต้องการ โดยมาร์ค มาร์เกซครับได้บอกกับสำนักข่าวสกายอิตาเลียว่า ตอนที่ผมเลือกเข้ามาใน ducati ครับ ผมรู้ครับว่านี่คือรถแข่งที่แข็งแกร่งที่สุด ผมอยากเห็นว่าผมยังสามารถทำอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ผมลงแข่งขันได้ ปีหน้าผมอยากจะมีรถแข่งโรงงาน เพื่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลกครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าสีหรือยี่ห้อใดก็ตาม ผมมีความคิดที่ชัดเจนครับ สำหรับผมครับ รถ ducati โรงงานคือเป้าหมายหมายเลขหนึ่งของผม เป็นคำพูดของมาร์ค มาร์เกซครับ ที่ได้พูดถึงความต้องการในรถทีมโรงงาน ปัจจุบันครับเขาอยู่ในการต่อสู้กับอีเนบาสเตเนนีและคอเก้มาติน เพื่อแย่งชิงการเป็นเพื่อนร่วมทีมของเปโก้บัญญาย่าในปีหน้า โดยที่ลุงจีจี้ครับให้คำมั่นว่าจะสรุปการตัดสินใจของเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แต่ความคิดเห็นของมาร์ค มาร์เกซที่บอกว่าไม่คำนึงถึงสีหรือยี่ห้อ เป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนครับว่าเขามีทางเลือกอื่นเช่นกัน ซึ่งลุงจีจี้ครับก็ได้ออกมาชมมาร์ค มาร์เกซเช่นกันครับกับผลงานล่าสุดของเขาที่สามารถออกตัวจากกริดที่ สิบสาม และจบการแข่งขันในอันดับที่สองว่า มาร์เกซยืนยันถึงความก้าวหน้าอันยอดเยี่ยมที่เขากำลังทำ ความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ของเขา โดยพา ducati ของเขาออกจากการสตาร์ทในกริดที่ สิบสาม ไปสู่การจบการแข่งขันในอันดับที่สอง ซึ่งถือว่านั่นเป็นชัยชนะของเขาแล้ว ตอนนี้เขาอยู่แถวหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อดวลเพื่อขึ้นโพเดียม ด้วยการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม เขากลับมาคว้าอันดับสองอีกครั้งในวันเสาร์ หลังจากรอบคัดเลือกที่น่าผิดหวัง เราคงต้องรอลุ้น ducati แล้วล่ะครับว่าจะตัดสินใจยังไงกับ teammate ของบัญญาย่าในปีหน้า เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าถ้า ducati ไม่เลือกมาเกส ทีมไหนล่ะที่น่าจะเหมาะสมที่สุดกับมาร์ค มาเกซ คอมเมนต์มาคุยกันครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่า เค ที เอ็ม ก็น่าสนใจนะครับ ยิ่งถ้าได้ขี่คู่กับเจ้าหนูอคอสตาด้วยนะครับ แหมมันเป็นทีมสัตว์ประหลาดชัดๆครับ ข่าวต่อมาครับ ตอนนี้เราคือสามคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฟรานเชสโก บัญญาย่าครับ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้กับคอเก้มาตินและมาร์ค มาเกตว่า เราคือนักแข่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสามคนในตอนนี้ ฟรานเชสโก บัญญายาครับจบในอันดับที่สามในการแข่งขันที่สนามเลอมัง โดยอันดับข้างหน้าเขาก็คือคอเก้มาตินและมาร์ค มาร์เกซ หลังจากการแข่งขันครับบัญญายาได้บอกว่าสำหรับผมครับเราเป็นนักแข่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสามคนในขณะนี้นักแข่งคนอื่นๆนั้นเร็วพอที่จะมีผลงานยอดเยี่ยมและชนะการแข่งขันแต่ผมคิดว่าในแง่ของความเร็วและความสม่ำเสมอพวกเราสามคนคือนักแข่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดหากมาตินไม่ล้มที่เคเรสผมคิดว่าผลลัพธ์ก็เหมือนที่เลอมังครับคือพวกเราก็จะตีกันเองอีกผมคิดว่าฤดูกาลนี้ครับเราต้องเจอแบบนี้กันอีกไม่มากก็น้อยเลยในเลอมังครับผมขึ้นนำและผมคิดว่าเวลาต่อรอบผมลงไปค่อนข้างดีครับแต่ในช่วงสี่รอบแรกเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมเห็นว่ามีคนตามผมมาเยอะมากตั้งแต่นั้นมาครับมันเป็นเวลาที่ผมอยากให้การแข่งขันมันจบเร็วๆซะเหลือเกินครับและในห้ารอบสุดท้ายผมไม่สนุกกับมันเลยผมแค่พยายามเข้าใกล้มาตินให้ได้มากที่สุดแต่เมื่อตอนที่เขาทำพลาดที่โค้งสามผมกลับไม่ได้ใช้ประโยชน์จากจุดที่เขาพลาดเลยมันยากมากครับที่จะไปเพลิดเพลินกับช่วงเวลาในรอบท้ายๆใช่ครับถ้าคุณนำห่างออกไปสักเจ็ดวินาทีนั่นแหละคุณถึงจะเพลิดเพลินกับมันได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยแต่เมื่อคุณอยู่ในการแข่งขันที่ใกล้กันมากมันยากมากครับที่จะนึกถึงสิ่งอื่นคุณแค่ต้องคิดถึงและทำอย่างเต็มที่ ก็เป็นคำพูดของฟรานเชสโก บัญญายาครับที่พูดถึงการแข่งขันที่เลอมังที่ผ่านมาแม่ดูเหมือนการป้องกันแชมป์โลกปีนี้ของบัญญายาครับจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วสิครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าปีนี้บัญญายาจะป้องกันแชมป์โลกได้หรือไม่หรือปีนี้จะมีแชมป์โลกคนใหม่หรือจะเป็นแชมป์เก่าที่กลับมาทวงบัลลังก์คืนคอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับลูก้ามารินีพูดถึงสไตล์การขี่ของบัญญาย่าและมาติน ลูก้ามารินีครับยืนยันว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกรอบเพื่อรอความคืบหน้าเทคนิคที่จำเป็นจากรถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ลูก้ามารินีครับผู้ที่เคยคว้าโพลโมโตจีพีสองครั้งและเข้าเส้นชัยบนโพเดียมได้กับ ที วี อาร์ สี่สิบหก ต้องอดทนกับการเริ่มต้นใหม่ที่เรปซอนที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา และเป็นนักแข่งเต็มฤดูกาลเพียงคนเดียวที่ยังไม่มีแต้มเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากรถต้นแบบ Honda เวอร์ชั่นล่าสุดของนักบิดทดสอบอย่างสเตฟานบาเดลได้รับการยกนิ้วให้จากนักแข่งทั้งสี่คนรถแข่งเวอร์ชั่นมาตรฐานจึงถูกนำมาใช้อีกครั้งระหว่างการแข่งขันที่ฝรั่งเศสเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วถึงแม้ว่ามารินีจะอยู่ท้ายขบวนในการแข่งขันที่เลอมังครับแต่มารินีได้อธิบายว่า แม้ว่าการอัปเดตด้านเทคนิคจะอยู่ในมือของเขา แต่เขาก็สามารถที่จะทดลองตำแหน่งร่างกายและสไตล์การขับขี่ได้ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้นำของ ducati อย่างคอเก้มาตินและบัญญายา โดยลูก้าได้บอกว่า ผมกำลังพยายามทำงานตามสไตล์การขี่ของผมครับ เพราะตอนนี้คุณจะเห็นได้ว่าเปกโก้และมาตินสามารถสร้างความแตกต่างด้วยรูปร่างของพวกเขาได้ มีเพียงสองคนนี้เท่านั้นที่ทำในลักษณะนี้ โดยการทำให้ร่างกายอยู่ใต้รถแข่งแล้วเข้าโค้ง ดังนั้นสำหรับผม ผมคิดว่านี่จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับ MotoGP ในปีต่อๆไป ทุกคนกำลังพยายามที่จะทำการปรับตัว ผมกำลังทำมันอยู่ครับ แต่ในทุกๆรอบ ผมจะใส่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ตอนนี้เรามีงานให้ทำมากมายที่มูเจลโล เราจะมุ่งเน้นไปที่รถแข่งคันใหม่ ผมแน่ใจว่าการอัปเกรดใหม่จะนำเราไปสู่จุดสูงสุดมากขึ้น เรามีความคาดหวังที่ดีเกี่ยวกับการทดสอบนั้น หาก ฮอนด้า มีความคืบหน้าที่มูเจลโล ชิ้นส่วนใหม่จะสามารถนำมาใช้ได้ที่คาตาลันครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับ ถึงแม้ว่าคลิปนี้ข่าวเนื้อข่าวจะน้อยไปสักนิดหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับ กดไลค์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ